รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีเส้นทแยงมุมยาว สิบเซนติเมตร กับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีเส้นทแยงมุมยาว แปด เซนติเมตรและ เก้า เซนติเมตรนะคะ มีพื้นที่แตกต่างกันกี่ตารางเซนติเมตร เอาละพี่ปั้นขอวิวให้น้องๆก่อนนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันมีสองสูตร สูตรแรกก็คือสูตรที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะเป็นด้านคูณด้าน นะคะ ด้านคูณด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็สูตรที่สองก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เหมือนกับสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้ ข้อนี้แก้โจทย์ปัญหาข้อนี้คือเขาให้มาว่า เส้นทแยงมุม น้องๆเห็นไหมว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เส้นทแยงมุมมาว่ายาวกี่เซน เจ้ารูปว่าวก็เหมือนกันให้ความยาวของเส้นทแยงมุมมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใช้เราจะต้องใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ชนิดที่มันเป็น เส้นทแยงมุม ก็คือสูตรเนี่ยเป็นไปตามที่พี่ปั้นเนี่ยเขียนบนหน้าจอให้น้องๆเลยนะคะ เอาละนะ หาก่อนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย นะคะ พื้นที่พี่ปั้นใช้สี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนจอจานอยู่ข้างในนะคะ ก็หามาว่าหนึ่งส่วนสอง เอ่อเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยสิบเซนนะคะ ก็จะเป็นสิบคูณสิบ โอเค เราได้มาแล้วนะคะว่าเอาสองไปตัดสิบได้ห้า เพราะฉะนั้นได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะห้าสิบตารางเซนติเมตรนะคะ ถัดไปค่ะ หาพื้นที่ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะ สูตรเดียวกันค่ะหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมเขาให้มาสอง สองเส้นนะคะ ก็คือความยาวแปดกับเก้าเซนติเมตรนะคะ พี่ปั้นก็ใช้สองตัดแปดนะ ได้สี่ สี่ เก้า สามสิบหกค่ะ ก็จะเป็นสามสิบหกตารางเซนติเมตร ทีนี้เขาถามว่าพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันกี่ตารางเซนติเมตรนะคะ แตกต่างจ้า เอามาลบกันนะคะ ลบเลย ห้าสิบลบสามสิบหก ก็คือแตกต่างกันสิบสี่ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ง่ายมาก ข้อนี้เก็บคะแนนเต็มชัวร์จ้ะ